เป็นยังไงเนี่ย
เฮ้ยอ๋อแย่งมงกุฎเหรอเฮ้ยไอ้พัด
คน มีมงกุฎไหมคนนั้นแหละ
เฮ้ย ตายหมดแน่
เฮ้ยไปอยู่ดีเรามีมงกุฎด้วยกัน
อย่ามาแย่งอย่ามาแย่งไอ้ตกน้ำตายนะไอ้ตกน้ำตาย
เราเทียบแล้วกัน
กูโดนตีกูโดนตี
ไอ้ เขาตีพี่ตกน้ำตาย
เอามงกุฎ
เฮ้ยอย่ามีมงกุฎมึง
เฮ้ยทำไมมงกุฎเยอะจังวะเพื่อนมงกุฎเยอะจังวะ
อย่
เออ
อย่าอย่าท็อปอย่า
า
หรือเปล่ามัน
พ
จะตัดออกสัองคนไง
ด ไม่ต้องสไลด์จำพัด
โอ้อาร์ตโคตรชิวอ่ะแบบ
ไม่ต้องสไลด์จำพัด
โคตรชิวอ่ะ
นั้นอ่ะ
เนียนยิ่งกว่านี้ก็คือเนียนแชทละ
เฮ้ยพาร์ทไม่ได้กดดันแต่มึงทำอะไรได้
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้โยแอบโยแอบ
กูไม่ได้แอบกูยืนกินมาม่าอยู่ไว้หนึ่ง
วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเขารอดดีๆอ่ะเฮ้ยแมวเลยเหรอ อ่ะตีให้อ่ะ
โอ้แต่ยังไงมันก็ไม่รอดยังไงมันก็ไม่รอด
กูเลยอ่ะ ทำไมไม่เคยมาหาหน่อยเหรอกูมงกุฎบนหัวอยู่นานแล้วนะ
ก็รอดแล้วอ่ะ200แต้มอ่ะ เวลาวัดเปล่าวัดเปล่าวัดเปล่าวัดดูยกมือ
เขาล่ะเอาแพ้ได้ไงอ่ะ
กูดบาย
ทำไมอ่ะคะแนน
เรียบร้อย
ไอ้
แค่นั้นมันเป็นคะแนนเท่ากันไม่ใช่เหรอ
เออว่ะเฮ้ยคะแนนอ๋อคะแนนเขาเท่าใครอ่ะ
เท่าไอเอกันวะ
อ่ะแล้วอ่ะ
ตัวกู
ด่านด่านไงวะนั่นน่ะ
เต้นมันเท่ากันเขาเลยตายเมื่อกี้
ใครบ้างวะเหรอใครบ้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เหี้ยเอ้ยจะ สวัสดีเพื่อน
อ้าวพาร์ทมึงยังตายเหรอพาร์ท
อ้าวสวัสดี
ร้องกำไร
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเขาไปใครตกไปแล้ว
ไอ้สวยสวยสวย เล่นสูงที่เล่นที่สูง
เฮ้ยกดผิด
อาร์ตต้องเล่นเหลี่ยมละแบบวินาทีสุดท้ายอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาธรรมดาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เอาแล้วตายแล้วตายเฮ้ย
เฮ้ย
มึงไม่สนใจโยเลยเหรอเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทอมทอมทอมเฮ้ย
ซ้ายหรือขวาวะซ้ายหรือขวาวะไอ้เหี้ยหาไม่เจอขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ยมองหาช้าเกินไอ้เหี้ย
โยโคตรชิวอ่ะ
โอ้โหด่านนี้ด่านอะไรวะโอ้บอมแท็กเรียบร้อยนะ
ระเบิดระเบิด
เฮ้ย
ระเบิดมาแล้ว
อีท็อปอย่า
What the fuck
ไม่ได้กูตาย
ไอ้อา
ได้อาร์
เอายาเหรอแค่ตกใจกูคุณนึกว่าท็อปเหี้ย
บอมเบอร์แมนนะอะไรนะบอมเบอร์แมนนะมีเรื่องคุยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยไอ้หยานเกือบตกแล้ว
ตายเข้าทุก
ชิบหายแล้วเฮ้ยอาร์ตมาหากูก่อนเหี้ย
อยู่เรื่องคุย
ต้องมีในตะตบกระดังไม่ได้
โอ้เรียบร้อยแล้ว
ไปทันโยเหลือ4 วิ
เอาเหี้ย
ไม่เอาไม่เอา
โย
ว่าทันอยู่โยทันนะ
เรียบร้อย อาร์ตมาหากูก่อนอาร์ตกูรักมึงอาร์ต
มันหมดตอน4 วิ
มันถ้ามันหมดตอน0 วิจะดีมากเลยไม่หมดตอน 4 วิ
กินน้ำไม่ตกน้ำเมื่อกี้เนี่ยเกือบตกน้ำเนี่ย
เฮ้ยมันไส้ไหวเนี่ย
อ๋ออาชนะสี่รอบ
ดูมันเลย
เออมา
ชนะสาม
ลุมมาได้ ลุมมาดิ
แล้วเหรอสามเหรอ
เกี่ยวชนะเยอะมันไม่เกี่ยว
3 รอบละ เฮ้ยคิงว่ะราชาหมวก ยิ่งคนเยอะด่านมันยิ่งสูงด่านเนี้ย
โอ้ อืม
หาเขาเดิมเลยว่ะ
ไม่เกี่ยว
เอ้ามีคนไม่เข้าแมป
ไป
มีคนโหลดไม่ทัน
มีคนรีบโกรธเดี๋ยวกูโหลดทันเข้าไปเลย
<laughs> กันเลิก
อะไรวะเนี่ยอันเนี้ย
ไอ้ต้องไม่ได้ปิงอยู่คนเดียวอ่ะเดี๋ยวเขาแมปไม่ทันอ๋อนี่แย่งหมวกดีกว่าเขาวิ่งไม่เล่นเพื่อเอ้า
โอ้โห
ไม่ได้เล่นเลยไอ้เหี้ย
โอน
ทำไมกูตีพันแล้วพันมัน นี่
มาแล้ว
ราชาโป
นี่
เฮ้ยสวัสดี
มาแล้วไปแล้ว
เต็มขอหน่อย
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วโย
ผมมันดูอะไรกันแถวนี้เนี่ย
นี่ไง
ตายนะเนี่ย
ตาย
โดนอย่าโดน อย่าโดนอย่าโดน
เฮ้ยมีคนชิวไอ้
ใครดัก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  มันมีคนดัก
มีคนชิวมีคนชิวไอ้เหี้ยมีคนชิวไอ้เหี้ย
อย่าอย่า เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไอ้หน้าคนเดียวชิวจัดเลยอ่ะ
ไอ้ดูมันวิ่งอยู่เลยนะไม่มีใครสนใจเลย
ฟิล์ม
200 กว่าแล้วว่ะมามามากูให้กูให้
ฟิล์มแต้ม 200 ก็แบ่งหน่อยฟิล์มแบ่งหน่อย ฟิล์มแบ่งหน่อยฟิล์ม
กู200 กว่าแล้ว
ตีไม่โดนตีไม่โดน
เยอะ กู 200 กว่าแล้วเจอกันเจอกันเจอกัน
อย่าตามกูมา อย่าตามกูมา
อย่าตามมาอย่าตามมาอ่ะดิให้เหรอ
ไอ้เหี้ย
โยเกือบรอดแล้วมั้งน่ะ โยเกือบรอดแล้วโอ้อาร์ตขาดแต้มเดียวอ่ะชนะเขาแล้วอ่ะ
เกินของคนอื่นไอ้เหี้ยโคตรน่าเกลียดเลย
ไม่มันมาไอ้ฟิล์มยืนอยู่เฉยๆให้ L U L เมื่อกี้ใครอะไรจำไอ้เมื่อกี้ใครอะไรตามมา
ไอ้พัดออกไปอ่ะ
เลยได้คลิกเลยอ่ะ เมื่อกี้คนเลยได้คลิก
กูต้องไปพัดอ่ะ
เมื่อกี้มีคนเลยได้คลิกกระตาอ้าว
เรียบร้อย
แกเราหันดูท้องฟ้าดิกัน
พัดกูขอโทษนะพัดเมื่อกี้
เฮ้ย เมื่อกี้มีคนสไลด์จำแตกเลย
เขาหนึ่งมือคนเดียวเอาพัด
เฮ้ย คนเดียวก็ต้องรอดดิเอาตังค์ไง ดูหน้ามันดิหน้ามันไม่น่าไว้ใจเลย หน้าคนคุมเกมเปล่าวะ
กลับไปเลย
ถอยหลังเข้าโชว์ <coughs> เอาว่ะ <coughs> เอาว่ะได้6 ล้านเว้ย แล้วเขาได้7 ล้านเขาได้6 ล้านวะ
กูไม่ได้เข้าไปด้วย
ตีมให้ตกโลกตีมให้ตกโลก ทำหน้าตาไอ้นี่กวนตีน
มาดิอาร์
ทำตากวนตีนนี่ อยากตกโลกหรอ อยากตายหรอทำตากวนตีนโอ้ได้อีกแล้วมันมีวิ่ง
โอ้ด่านนี้แหละ
โอ้ด้านนี้
ด่านอื่น มันมีวิ่งด่านอื่นตั้งเยอะตั้งแยะมันจะสุ่มให้ได้แต่ด่านนี้ไงวะ มีตั้ง3 ด่าน
ดีแค่ไหนที่มันไม่ใช่อย่างที่มันเด้งบอลไปนะ หรือมึงจะเอาเด้งบอลน่ะ
เออเด้งวันนั้นอะ
เด้งบอล3 อันน่ะ
<laughs> แม่งโคตรวัดดวง
เป็นปีก็ไม่ผ่านหรอก
เดี๋ยวต้องมีสองคนไม่รอดว่ะ
มีหลักการอะไรทั้งนั้น
เฮ้ยอยากเล่นหนังกระจกอ่ะสควิดเกมไง
นี่ไอ้เหี้ยมันคนผลักกู
เฮ้ยใครมากูเว้ย
เฮ้ยตอนนี้คือรอดกันหมดเลยนะ
ขอโทษ
ไม่รอดมึงอะไม่รอด
เอาเหี้ย
ด่านนั่นแหละ ไอ้คนไม่เดินตามเข็มนาฬิกา
ไอ้อ้าวอ้าวฟิล์ม
โดนกูไฟออกอาร์ตเหี้ย
เป็นคนเหลี่ยมไงเป็นคนเหลี่ยมดักรอคนอื่นก่อนแล้วโดนเขาทำ
มีคนเล่นลิ้น
เฮ้ยเมื่อกี้อะกูตีนนท์
เฮ้ยชิบหายละ
เอา
ตกลาวา
เฮ้ยไอ้คนกำตกไอ้กำตกไอ้ก็ไซเลย
กูตีไอ้นนท์ตกลาวา
ให้น้องตัวเราได้เหรอ
เออกูตีเองแหละ
แล้วใครตีกูตกเนี่ย
กูเองแหละ
โอ้ยไม่
<laughs>
คือว่ากูกระโดดไปพร้อมกับใครไม่รู้แล้วกูก็โดนเปียดตกเลยอะ
ขอนะ
เอ้า
โอเคแกอยู่ข้างล่างไงอยู่ข้างล่างไง
โดนตีเฮ้ยพัดเมื่อกี้มึงตีมันตกได้นะไอ้พัด
อย่า
ไม่ไหวเลย
อย่า ไอ้ตัวร้ายตาย
ระเบิด
อันนี้เดี๋ยวก็โดนตาย
หนีไป
ว้าวไงมันกูโดดพอดีไงมันเป็นคนตีกูพอดีเลยตีแล้วกูโดดพอดีไงแม่งตกน้ำเลยเฮีย ใครตีวะไอพิมพ์เหรอ
ฟิล์มก็สบาย
กูเองกูเอง
ฟิล์มไม่ต้องทำอะไรเลย
มึงหลายรอบแล้วพิมพ์
เหลือแค่3 คนนี่
เหี้ยละชิบหายละไอ้ชิบหายละ
หลายรอบนะพิมพ์นะ
มันจะตก
ไม่ช่วยด้วย
ตกไม่โดน
ไม่ได้อยู่
คือไม่ได้
ตีตกตีตกเลย
ตียา
เฮ้ยมาหากูเฮ้ย
สี่
โยไม่ทันว่ะไอโยไม่ทัน
สอง หนึ่ง
เอ้า
พอตาย
อะไรก็ตายอะไรก็ตายอะไรก็ตายอ่ะ แล้วก็ตายอ่ะ
ระเบิดคู่
หายคู่เรียบร้อยเอ้า
ไอ้เต้เขาตั้งเยอะเต้เขาเยอะพอๆกับฟิล์มเลยอะเขาตายใช่เลย
เอ้าเหี้ย
ไอ้กันระเบิดทั้งคู่เลย
เมื่อกี้เขาไม่มีมงกุฎหรอเขาแย่งมงกุฎกันเลยเขาเลยตายอ่ะ
ช่วยฟิล์มอะไอฟิล์มยืนเฉยๆไม่ต้องไปไหนเลยอยู่ดีๆก็ชนะแบบงงๆ
อะไรวะ เฮ้ย
โอ้
มันจะเล่นด่านอย่างนี้เหรอมันไม่มีด่านใหม่หรือย่อ
ยไอ้เหี้ยนะ
ผมมีสักรอบนึงได้ไหมไม่เคยแทงคนตายเลย
อยากแทงคนอ่ะ
อ้าวครับอ๋อเล่นลิ้นหนาเจอกัน
ไม่สมหาด่านแรกๆอะยังไงก็ได้ใช้ไม่ตัวรับ
เฮ้ยนี่ใครเนี่ย
เออ
เดี๋ยวแทงแม่งเลยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไม่เป็น
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยไอ้นี่ชักดาบ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้นี่ชักดาบไอ้นี่ชักดาบ
โยโย
เฮ้ย
กูโยขวากูซ้ายเอง
เออโอเคได้
หาเพื่อนกันเฮ้ย
พี่แค้น
ผมแล้ว
พี่จะทาแค้น
คนชักดาบ
เอามาเลยเอามาเลย
โอ้ย
เชี่ย
ฟรี
มา
ฮะ
ฟรีของฟรี
เอาออกมาแล้วเอาใครตายอ่ะ
เอาเอาตายคนเดียวเอาไอ้เหี้ย
เอ้าใช่เหรอ
เอ้า ไม่ทับตายด้วยอะไร
ได้มิอยากได้ตัวรับอะยังไม่ได้ตัว
ดี
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วอย่าเจอกันเลย
รับเลยได้แค่ตัวเดียวเอง
อ๋อไออาร์ตมองหน้าเหรออาร์ต
กูแข่งให้ไออาร์ต
เอาโยไปไหนอ่ะ
มองหน้าเหรอมองหน้าหาเรื่องเหรอเออเรื่องของมึงกูไปละไป
โยไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อะเอ้าไออาร์ต
นี่ฟิล์มแค้นมากคนนี้
ไอเจ้าอาร์ตแม่ง
นี่แค้นมาก
ไปขอหน่อยขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อยเถอะ
ไอ้นี่เขาแค้นมาก เฮ้ยแต้มโคตรน้อยเอ้ยอย่าดันดิเกิน
เฮ้ยขอขึ้นก่อนได้ไหมมึงจะตีกันทำไมอ่ะน้ำใจ
นี่ไง
ไอ้
นักกีฬา
ไอ้
อาร์ต
มีเปล่า
นนท์
ไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตคะแนนมันดำแล้วเหรอ
สวยนนท์สวยนนท์สวยเอ้ยไอ้นี่ตีอีกแล้ว
ไอ้อาร์ตแม่งอย่างเหลี่ยมอ่ะ
พาจ้าพาจะตีดิ
มึงก็อย่าตีกูสิกูไม่ได้กะจะตีมึง
พาตีก่อนไอ้นี่ก่อนเอาฟิล์มก่อนเอ้ยขึ้นไปเขาตกอย่างเดียวเลย
ออกไป ออกไปเชี่ย
เอาเวลา
ไอ้อาร์ตดำโด่งเลย
ไอ้นนท์
เวลาตบอีก
ไอ้นนท์ไอ้ฟิล์ม
ระยะนึงอยู่อ่ะ ไม่ใช่ตีกูของมึงว่า
ต้องนำให้ได้ต้องชนะ I need to win
ไอ้พัด นี่ตีตี
ไอ้อะ เฮ้ยมันจะตีทำไมมันต้องตีกันข้างบนดิ
ตี ตี มันไส้ไอ้นี่ดูวินไอ้นี่ดูวินหรอ
เออปะเนี่ย
นี่ไงนี่ใครจะสู้ก็ได้ใครจะสู้ได้เอ้ย
ไอ้กันมึงจะแพ้แล้วกันกันอยากเรียกไม่ขึ้นเลยกัน
ขั้นหลังไม่ตีนะมาตีกูทำไม
แพ้แพ้แพ้ไอ้ข้างล่างต้องแพ้
นี่ไอ้โดนกูมีเวลาอีกตั้งเยอะกูนำอยู่กูอยู่อีกยาวกูอยู่อีกยาว
มัน 100 เลยนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาแตกเอาแตกเอาแตก
อยู่อีกยาว
แล้วกูชนะกูชนะ
ลาก่อนลาก่อน
อีกยาว อยู่อีกยาว
เอา 23
อยู่ได้อีกยาว
เหี้ยกูห่างกับมึงหนึ่งแต้มมาผาห่างกับอาร์ตด้วย
เฮ้ย มันจะเล่นกันแต่โหมดธรรมดาไงเนี่ยมีเป้าลงกลางเลย
อันนี้แบบอะไร
เป็นพีเอสอยู่
แอบใต้ฟาง
ใครได้มงกุฎอ่ะดี
อ๋อดิไป
การ์ดเหรอ
แอบใต้ฟาง มันเอาคนเดียวด้วยนะ
อุ้ยโอ้โหอาร์ต
ลุงคนเดียวลุงคนเดียวไอ้เหี้ย
มันเอาคนเดียวด้วยมันเอาคนเดียวด้วยเกมเอาแค่คนเดียวด้วยแอบใต้ฟางกัน
อาร์ตอยู่ไหนวะ
ไม่เอาไม่อยู่แล้วไม่เอา
ตีตี
แอบได้เก่ง แอบใต้ฟาง
อย่าตามมาไอ้พวกกระจอกเอ้าโดนไม่ถึง
ไอ้คนหนึ่งแพ้แล้ว ไอ้คนหนึ่งแพ้ละ
ว่าตีถึงด้วยเหรอ
พี่แพ้ละ พี่ไม่ไรแตะแล้วก็ครั้งเลย
เหี้ย
อาร์ตไปไหนวะ
กูไม่ไล่แล้วกูไม่ไล่
พี่ยอมรับความตาย ไอ้ทำไมก้นฟิล์มเป็นอย่างนั้นน่ะดูก้นมันดิ ดูก้นฟิล์มดิ
เปิด
กูปล่อยแล้วไอ้สัส
เฮ้ยน่าเกลียดคนนั้นมงกุฎน่าเกลียดจัดเลยอ่ะ
อ๋อ
สายคู่
160แต้ม
บอกกันต้องว่าต้องลุม
เออ
บอกว่าเกมนี้มันต้องลุม Standoff คืออะไรไม่เคยเล่นอ่ะ
ทำไมหน้าจอกูดำว่าแต่ฟัง
อาร์ต อาร์ต
แล้วใครหายไปคนหนึ่งอ่ะ
ไม่ได้เล่นไอ้ท็อปไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นอ่ะหลุดห้อง
อ้าว
คือ
คืออะไรอ่ะ
ทำไมกูไม่รู้
อะไรอ่ะปืน
มันรีโวเวอร์
แล้วยิงไงโง่เอ้ย
ทำไมกูเห็นพวกมึงบักอย่างนี้เดี๋ยวมันไม่เล่นเลย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงยิงไงยิงไง
เครื่องทำอะไรวะ
คาวบอยไงคาวบอยไงอ๋อนี่มีเวลาให้ยิงกับไอ้นี่เหรอให้ยิงโดนกี่นัดเหรออ๋อให้ยิงโดนกี่นัดไง
อ๋อมัน
นี่ไงนี่ไงนี่
ปืนโคตรดีดอะอะไรวะเนี่ย
แล้วก็ส่งของหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยใครมันก็ได้คนนั้นมีชีวิตเยอะจังเลยอ่ะ
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดอะกระสุนหมดอะทำไงอะ
ทำไงอ่ะ
เอ้า
กระสุนเปล่าสุนไงฮะ
กระสุนหมด
ถ้ามีคนนึง
เอ้าไม่ตายได้ไงเอ้า
อ้าว
ตายได้ไงวะ
อ๋อใครโดนยิงใครโดนยิงเยอะสุดเหรอ
ใช่เหรอ
เอาละใครโดนเยอะสุดตายไปใครที่มันโดนยิงเยอะสุดอะโดนลุม
ใช่ มีคนโดนลุมยิงเต็มหลอดเลย
แต่พวกมึงก็ยิงแต่กูเลยนะไอ้เหี้ยพวกมึงก็ยิงแต่โป้งโป้งออกอาร์ตอะ
อะไรไม่รู้ใครเดินมาเขายิงหมดอ่ะเขายิงหมดอ่ะตอนนี้เขาก็ฟันหมดอ่ะ
assassin assassin
อาร์ตก็โชคดีเกินอาร์ต
assassin
แต่ตามมาข้างหลัง
มีสองคนอ่ะฆ่าสองคนปุ๊บก็เหลือสองคน
เฮ้ย
การเอาเลยกันเอาเลยนั่นไหนนั่นน่ะ
กูไม่ดูไออาร์ตจริงเหรอเพื่อน
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเร็ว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 เดี๋ยวมันรอด
อาร์ตจะปานตายแล้วเนี่ย
แทงตูด ไม่รู้ไม่ได้ล็อกแล้วมัน2-2อ่ะ
อย่าให้ตามมา
คนนี้ไล่กันไม่เสร็จเลยเลย
ชิดชิดชิด ชิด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 
ไปลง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  ใครวะไอ้โดน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันดักมันดักมันดัก
มาเลย โดน
มันดักมีคนดัก
ไม่นะ
อยากตายวะ
พัดมึงต้องเอาแชมป์คนที่สี่มาให้ได้
โอ้โห
เอาว่าด่านนี้ว่ะต้องโชว์ละ
มึงรอเวลาใกล้หมดเลยพัดแล้วมึงค่อยตีอ่ะ
โอ้โห มันก็จะหนีไปก่อนเนี่ยนี่อ่ะได้ไม้จริงด้วย
ให้มันหนีไปดิ
การ์ด การ์ดพากตีดีกว่าไหมการ์ด
เฮ้ยแลกกันเลยแลกกันเลย
เอามาแลกกันดีกว่ากันมา
ไม่แลก
ดิกูให้ตีเลยเนี่ย
เฮ้ยมันไม่แลกหรอกมันไม่แลกหรอก
ไม่
ไม่แลกเหรอไม่แลกกูไม่แลกนะอ่ะ
ขอใจได้เบอร์โทรอ้าวไอ้นี่ก็ไม่แลกกันดีกว่า นึกว่าจะแลก
มึงไม่แลกมันก็
นี่ดักดักดักโอ้ยดีดอย่างนี้ไงอย่างนี้ไงอย่างนี้ไง
โดนดัก เห็นไหม เอ้ย ไอ้การ์ดเฮีย
จะตีโดนอีก
โอ้ย
อีวีอ่ะ อีวีสุดท้ายอ่ะใครโดนแค่สูก็นั่นแหละ
ครั้งสุดท้ายแล้วพัดครั้งสุดท้ายของมึงละ
โอ้มันดีดอ่ะ
ทันละ
อ๋อกูกลับมาแล้วเพื่อนกูเอาครบ30 นาทีแล้วเนี่ย
โอ้ตีโดนพอดีเทเลย
สวย เฮ้ยแชมป์คนที่สี่ว่ะเนี่ย
ไปแชมป์คนใหม่ว่ะกดครับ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 
ขอรีบ
ไม่กดไม่กดไม่กด
ค่ายืมหนึ่งทีละ1
ขอยืม
ทำไมไม่กดด้วยอ่ะ
บาท
ใครบอกไม่กดใคร
โห
ทำไมต้องกดด้วยอ่ะทำไมอ่ะ
บอกไม่กด
เลย
ไอ้นี่เดินกวนนะเนี่ยฮะไอ้เนี่ยฮะไอ้เนี่ยฮะกดกดกด เออกดเอก กดเอก
ทำไมต้องกดด้วยอ่ะ
กดอีกแต่กูกดอีกรอบนึง
เฮ้ยอาร์ต
กดทีเดียวพอ
กูบอกว่ากดอีกอ่ะ
ท็อป
3 2 1
ท็อป
3 2 1
อย่าขวางทางกู
อย่า
3 2 1
อย่าขวางกู
เออ
อาร์ตเจอกันนะอาร์ต เขาจะไหนวะ
กูว่าเล่นเกมนั้นแก้เครียดดูวะ
มีคนละชีวิตเหรอ มีชีวิตคนละชีวิตเหรอ
ไอ้มันจำนวนไง ไปก่อนละ หาที่อยู่ sniper ต้องมีที่อยู่
ฟิล์มยาฟิล์มยา ไอ้ฟิล์มยิงหมดแม็กเลยอ่ะ
เฮ้ยยิงดิกูจะยิงไอ้นนท์โอ้โห โอ้ดีดูไอ้นนท์ดิ
เอาสักสองครั้งอ่ะ
อะไรวะนนท์ฮะ
โอ้ยชีวิตนนท์ชีวิตนนท์อะไรเนี่ยชีวิตไอ้พัดโอ้พัดชีวิตเป็นร้อยอ่ะ
ไม่ไหวนะ
พัดชีวิตประมาณ 101
ไอ้นนท์มัน ไอ้นนท์กับอาร์ตมันลุมยิงกูคนเดียวอ่ะดูดิโคตรเลี่ยมอ่ะ
อยู่สองคนชีวิตไม่เยอะ
โอ้พอแล้วกูตายแล้วไงก็ตายแล้วไม่มันลุมยิงกูคนเดียวเลยไอ้พวกกันหน้าไอ้สองคนนั่นน่ะ
โดน
อ้าวเขาไม่รู้ดูชีวิตไอ้พัดดิมีเป็นล้านเลยอ่ะเต็มหัวเลยดูดิ
เต็มหัวเลย
ปรับเพื่อนแน่ๆอ่ะบอกเลย
โอ้ยมันก็ได้
เขา โอ้โห17ชีวิตคนอื่นเขาคือโดนกันศูนย์แล้วก็ 33ไอ้เป็นใครโดนยิงเยอะสุดก็เป็น
ตามก่อนแล้วกันนะ มันไม่ได้บั๊กมันลุมยิงคนเดียวมันเดินไม่ได้เลย
อ๋อเหรอ
โดนยิง
มันติดกำแพงอ่ะเออมันติดมุมอ่ะ
บนหัวคือจำนวนการโดนยิงเว้ยของตัวเองลดแล้วเพิ่มให้ของคนอื่นไง
ใคร มีใครว่างบ้างอ่ะ
เฮ้ยนี่บล็อกดับนี่บล็อกดับนี่บล็อกดับ
โอ้ไม่มีใครว่างอ่ะอืม
นั่น
เอ๊ะทำไม
ก็ไปนะ
ใครมันมองฟ้าวะ ไอ้นี่มันแหงนมองฟ้า
เฮ้ย แล้วก็ใส่ตัวได้หกตัว
เฮ้ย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 ใครโดนทำตาย
ในชีวิตนี้ฉันช่างเกลือซะเหลือเกิน
โอ้โหโหโหทำไมที
เรียบร้อยโดนตายไปดินนท์โอ้นี่ไงเป็นการตามทันยนนท์
ฟิล์ม ฟิล์มพรุ่งนี้ฟิล์มแบงค์จะไปด่านสุดท้ายฟิล์มคอยดูเลย
ไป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  มันต้องชนะหรอก
อุ้ย
ถึงอยู่แล้วแบงค์
อุ้ยเกือบตายเกือบตายอุ้ยด่านนี้
มันจะชนะ
เอ้าไอ้กาชนะ
สนุกอยู่เอาบาแตกอาแตกโดนไป
อะไรของยู เดินไปข้างหน้าข้างหน้าก็เพิ่งหล่น
ไม่ยอม
ก็รอข้างหน้ามึงหล่นก่อนแล้วเขาก็เดินไปเลยเมื่อกี้เอาเฮียเขาพอดีเลย